กับสวัสดีทุกคนด้วยครับผม โอเค ฉันอายุหกสิบห้า หรือผมอายุหนึ่งขวบ เฮ้ย หนึ่งหนึ่งขวบมันพูดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับเออตามหัวข้อคลิปที่คุณกดเข้ามานะครับผมจะไม่พูดนะครับเพราะผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับผมนั่นก็คือวิธีเล่นสำหรับมือใหม่นั่นเองนะ อืมไปกันเลย ขั้นแรกนะครับผมรับห้าร้อยเหรียญนะครับผม แล้วก็อันที่สองครับ สกอร์ หนึ่งพัน point ภายในภายในการแข่งขันเดียวสกอร์ตรงนี้ก็คือตัวนี้ครับผมที่ผมได้สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้แล้วก็ส่วนเหรียญก็ง่ายๆครับอธิบายตรงนั้น แล้วก็รับสอง power up นะครับผม power up ตรงนี้ก็คือพวกแม่เหล็กรองเท้า ตัวคุณ แล้วก็ อะไร jetpack นะครับผมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีที่จะทำให้เราไม่ต้อง ยากว่ะ อืมได้แล้ว เนี่ยครับผมอันนี้ผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะแต่ว่าผมแบบ คือถ้าอยากทำก็ก็ได้ครับไม่มีปัญหา สำหรับมือใหม่นะ เอาละ ไหนดูภารกิจเราเช็คภารกิจอีกทีนะรีบไปกันเถอะ คลิกหน้าจอสองครั้งนะ อ่าแล้วเราก็จะใช้ hoverboard นะครับผมอ่าผมจะบอกว่า เราพยายาม login หรือว่า เปิดเน็ต login นะครับผม login ตัวนี้นะครับผม อ่าอะไรอ่ะ World Hunt นะครับผม World Hunt ตรงนี้ก็คือ ภารกิจประจำวันคือล่าตัวอักษรประจำวันอ่ะเนี่ยไง collect letter เนี่ยครับผม อ่าตรงนี้แหละ พยายาม login ทุกวันนะครับผมเพื่อที่เราจะได้อ่า ถ้าเรา login ห้าวันขึ้นไปเราจะได้กล่อง Super Mystery Box นั่นก็คือกล่องสีทองนั่นเองนะครับแน่นอนว่ามันต้องหายากโอกาสที่เราจะได้มันมาก็ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะผม เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสอยู่ในมือครับอย่าทำให้มันหลุดมือถึงเราจะไม่ค่อยได้เล่นครับแต่ว่าก็พยายาม login ทุกวัน ถ้าหากถามผมว่าทำไมทำไมต้องทำภารกิจให้มันผ่านตรงนี้ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า เอ่อคือจะถ้าจะให้อธิบายมันยาวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กรุณาเชื่อผมนะครับผมไม่หลอกคนดูแน่นอนนะครับผม ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าภารกิจ ทำภารกิจเอ่อตัวที่ผมบอกตรงนี้นะครับผม ให้ได้เก้า เก้าภารกิจภายในการแข่งขันเดียวมันอาจจะดูเหมือนยากนะ แต่ก็ สำหรับมือใหม่ก็ยากจริงๆนั่นแหละนะถ้าเรา เล่นเก้าภารกิจ ภายในการแข่งขันเดียวนะครับ เราจะได้ไอ้นั่นด้วย เราจะได้รับรางวัล กระป๋องทองแดงกระป๋องเงินแล้วก็กระป๋องทองแล้วก็กระป๋องเพชรด้วยนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ผมจะได้กระป๋อง เนี่ยทำภารกิจสามสามภารกิจติดต่อกันภายในการแข่งขันเดียวเห็นไหม มาดูภารกิจต่อไปครับ อ่า อะไรเนี่ย ได้รับ Super Sneaker ตรงนี้ข้างล่างกระโดดยี่สิบครั้งแล้วก็ได้รับ สองร้อยเหรียญอ่าง่ายง่ายง่ายอยู่ กรุณาเชื่อผมนะครับ เชื่อผมเถอะนะครับผม อันนี้ผมผมหวังดีสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับ เอ่อสำหรับมือใหม่นะครับ ถึงมันจะยากแต่ก็พยายามทำให้ได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันก็ง่ายนิดเดียว <laughs> เออคือพยายามทำให้ได้เก้าภารกิจภายในการแข่งขันเดียวนะครับ โดยที่ไม่ต้องข้ามนะครับ เพราะ คือมันมันยากนะ มันยากจริงๆ ถ้าเราไม่ทำตั้งแต่ต้นนะครับ เราไปทำตอนท้ายๆเนี่ยมันแบบ โอ้มันอภิมหายากเลยแหละ แล้วมันก็เผลอๆมันทำไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีภารกิจที่ต้องให้ทำหลายๆตาเข้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือคำแนะนำจากผมนะ เพราะฉะนั้นเชื่อผม เอ่อคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้ แต่คุณจะให้พิสูจน์ก็ได้นะครับผม ไม่ต้องเชื่อผม แต่ผมอยากให้พิสูจน์ แต่ถ้าเรานะครับผมแต่ถ้าเราทำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยที่ไม่ต้องเกิดใหม่นะมาดูภารกิจต่อไปดีกว่า โอ้โหใช้เงินสองพัน <laughs> จะเอาเงินที่ไหนมาใช้เนี่ย อัน อันนี้สกอร์หมื่นหนึ่งไม่ว่าอะไร แต่ ไอ้ข้างล่างสุดเนี่ย ใช้เงิน <laughs> จะเอาเงินมาใช้ เอาเงินที่ไหนมาใช้ล่ะครับ โอ้โหหนักใจตรงนี้แหละ โอ้ งั้นก็ พยายามทำให้เต็มที่ พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ อืมเพราะว่าจนถึงตอนนี้ก็น่าจะพอได้ละ โอเค งั้นเราไปใช้เงินกัน ผมจะบอกว่าอัพตัวนี้ แล้วก็อัพไปเลย พอดีได้ spend คือใช้เงินครบ สองพัน นั่นเอง ส่วนตัวอื่นไม่ต้องไปอัพ ยกเว้น magnet นะครับ นั่นแหละ ตัวอื่นไม่จำเป็นเลย จริงๆ เรามาดูcollect เออเรามาดูอันนี้กันดีกว่า เห็นไหม ผมได้ตัวนี้เยอะมาก กุญแจสามดอก นี่หกภารกิจภายในการแข่งขันเดียว อันนี้ก็ได้ เจ็ดภารกิจ สำเร็จเจ็ดภารกิจ เห็นไหม complete nine mission in the one run นะครับ คือมันแบบ มันอีกนิดเดียว มันไม่รู้มันจะใช้เงินยังไงนอกจาก skip อย่างเดียว skip โดยใช้เน็ตนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ผมไม่มีเน็ต แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกครับ คุณเอากุญแจมาซื้อตัวนี้ครับ สุดอันนี้สามหมื่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น boost นะครับผม ผมบอกได้เลยว่า hoverboard ตัวนี้ เป็น hoverboard ที่มีประโยชน์ที่สุดในเกมแล้วนะครับผม ผมแนะนำเลยนะ มีอะไรเนี่ย ได้กุญแจมาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปใช้ด้วยนะครับผม ห้ามใช้เด็ดขาด อ่า ตรงนี้นะครับ คือผมแนะนำก็เชื่อผมนะครับ อ่า กุญแจอย่าเพิ่งใช้นะครับ ถ้าไม่จำเป็น อ่า ตัวละครก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ผมว่าซื้ออันนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะ ไม่ใช่ตัวไหน ตัวนี้นะครับผม hoverboard ที่มีชื่อว่า Monster นะครับ เดี๋ยวมันจะมีภารกิจตัวหนึ่งที่แบบว่า exactly หรือเปล่า exact exact exactly โอ้ มันอ่านยาก สามสิบ coin in the one run อ่าได้แล้วครับผม เนี่ย นี่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็เปิดมาเห็นไหม ต่อไปเนี่ยครับ exactly สำหรับมือใหม่ก็พยายามนะครับผม ขอแนะนำให้พยายามนะ ถึงมันจะยากก็ตามแต่ว่าพยายามทำให้ได้นะครับผม ถ้าคุณอยากจะ รวยเร็ว นะ ทุกอย่างมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ <laughs> จริงๆ ตรงนี้นะครับผม ลุ้นมากเลย อ่า เราก็ได้มาอีกแล้วครับผม เอเยอ ต่อไปยากขึ้นครับ แปดร้อยสิบ เหรียญว่ะ เอาละทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะได้เป๊ะๆไหม ตรงนี้ผมไม่ขอเก็บเหรียญนะ เพราะมัน มันแบบ มันจะเกิน โอเค เจ็ดร้อยแปดสิบแค่นี้พอ คือมันยากมากเลยนะทุกคน แล้วผมจะพยายามทำให้ได้ เพราะผมคือ ฮีโร่ของทุกคนนั่นเอง แปดร้อยสิบเหรียญ คุยไปก็สิบ โอเค ตายแล้วละ โอ้ได้ตัวละคร เฮ้ย แล้วก็ได้กุญแจ ได้กุญแจตัวนี้ด้วย โอ้โห นี่ครับผม exactly eighty ten เอ้ย eight hundred ten นะครับผม มันเรียกว่าอย่างไงไม่ใช่ปะวะ นั่นแหละครับ แล้วก็ได้ตัวละครครบสองตัวนะครับผม เฮ้ย สองพันสิบสองว่ะ two thousand เอ่อ twelve แคนการู ว้าว ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะ ทำให้ Super Sneaker ของเรามันอยู่ได้นานถึงสองนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว hoverboard ตัวนี้นะครับผม ที่ผมบอกมานะครับ น่าจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับผม สมมุติว่าเราซื้อตัวนี้นะครับ แล้ว เราซื้อ แล้วเราอัพ Super Sneaker เรา มันจะทำให้ Super Sneaker ของเรา มันอยู่ได้นานขึ้น แล้วถ้ามันจะหมดนะครับผม เราก็แค่ใช้ hoverboard ตัวนี้ แล้ว ข้างหน้ามันมี hover มันมี มันมีรองเท้าตัวนั้นแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะอยู่ได้นานขึ้น คือผมไม่รู้จะสาธิตยังไง คือผมเล่นเล่นแบบรหัส รหัสใหม่เลยอ่ะ อ่ะ เราไปดูภารกิจอื่นต่อดีกว่า มีอะไรบ้างเอ่ย อ่า รับร้อย power up นะครับ นี่ไงครับ ที่ผมบอกว่าพยายาม รับ power up ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนในการได้รับกุญแจ นั่นเอง ส่วนเงินก็ไม่น่าจะซีเรียสอะไร เพราะว่า เพราะยังไงก็ เราก็น่าจะได้มาเยอะอยู่แล้วนะครับผม คือรหัสหลักของผมเนี่ย ไปอธิบายนั่นก่อนดีกว่า รหัสหลักของผมเนี่ย สาเหตุที่ hoverboard ของผมมันมีหมื่นกว่าอัน นะครับผม นั่นก็เป็นเพราะว่าผมมาสุ่มกล่องตรงนี้นะครับ เนี่ยกล่องตัวเนี้ยนะครับผม แล้วผมสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มจนผมได้ตัวละครที่มันให้เก็บชิ้นส่วนพวกเนี้ย เนี่ย ให้เก็บชิ้นส่วนพวกเนี้ยจนหมดเลยนะครับผม นั่นแหละนะครับผม ผมพยายาม หาเงินมาแล้วผมก็เปิดกล่องไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดในพวกนี้นะครับผม เอาง่ายคือใช้เหมือนใช้หนี้นะครับ หมดเวรหมดกรรม เราก็มี เราก็มีเงิน เราก็มีใช้นะครับผม คือเราสุ่มกล่องไปเรื่อยๆนะครับ รับรองว่าเงินของเราเนี่ย มันจะ มันจะไม่ลดลงตามจำนวนกล่องของเรานะครับ คือ อาจจะดวงผมดวงผมอาจจะดีก็ได้นะครับผม โอ้เดี๋ยวไม่ไม่หลุด <coughs> นั่นแหละครับผม ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ว่าผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจให้มากที่สุดนะครับ มันไม่ใช่เวลาที่ผมต้องมานั่งเล่นเกมนะครับผม มันถึงเวลาที่ผมต้องทำงานหรือตัดต่อคลิปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคนดูขอเข้ามา ผมก็จะทำอีกอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอโทษด้วยนะครับที่ผมอาจจะ พูดติดๆขัดๆในวันนี้